ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับก็คลิปนี้เราก็ไม่ได้อยู่กันที่ Free Fire นะครับ ก็เราอยู่กันที่ rov ซึ่ง วันนี้ผมก็มาเล่น carry ลงยาอย่างฮายาเตะ ให้ทุกคนดูนะครับว่ามาเล่น ไม่ดีสักกูแค่อยากจะมาเล่นแล้วกูก็อัดคลิปให้พวกมึงดูเฉยๆนะเออตามนั้นเลย เข้าใจกันนะ ซึ่งเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกา ผมก็จะกอให้เร็วๆถึงช็อตแบบต่อสู้กันเลยละกันเนาะ ก็ตามสภาพแล้วก็นัวกันที่เลนบนกันไปเรื่อยๆนะนะก็ ไม่มีอะไรหยุดหย่อนเลย แล้วแทง ผมก็กลับไปเติมเลือดแล้วตรงช็อตนี้ผมแบบเฮ้ยมันเข้ามาสองเลยชบแบน stun เออเออจะตายชบถอยมาชบเห็นอารัมเลือดน้อยแบบนี้ไม่ได้ชบยูสีเลือดในเวลาสไลด์เข้าไปชบเต็มบูราดดูโผล่มาจากไหนชบโอ้อันที่ออกโอ้โหไม่ไม่ตาย ดีนะแบบที่แบบผมนั้นแบบทำบุญไปเยอะเปล่าสักกูเป็นคนโสดยังตายไม่ได้แน่นะ ผมก็ได้ทำการกลับไปเติมเลือดที่บ้าน พอผมได้เติมเลือดเสร็จปุ๊บผมก็ขึ้นมาเติมข้างบนครับ แล้วก็ แทงผมก็กลับไปเติมเลือดเหมือนเดิมนะก็นัวกันไปเรื่อยๆนะแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็น่าจะการนัวด้วยความที่ผมว่างเกินไป ผมก็เลยต้องไปเวทป่าฝั่งตัวเองเปล่าเลยปกติตัวเล็กนี่เขาก็ต้องให้ carry หรือเปล่าอ่ะใช่ไหมใช่สัตว์เขาก็ต้องให้ carry ตัวเล็กเนี่ยเป็นของ carry นั่นแหละนะ ซึ่งผมไม่ได้มาเวทป่านะปกติ <laughs> ตัวนี้ก็เป็นของ carry บอกว่าคือปกติผมก็ทำแบบนี้นะ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาทำกันหรือเปล่าแต่กูเป็นคนหนึ่งที่เล่น carry แล้วทำแบบนี้เออแบบเอาตัวเล็กอะ ใช่ก็คือแบบป่าไม่ต้องเอาก็ได้เอาแค่แบบ buff แดงกับ buff ฟ้าก็ได้นะ เฮ้ยแต่ว่าตรงนี้เฮ้ยแทงผมจับอืมไม่เป็นไรแทงผมไม่ไม่น่าตายแน่นอน ชกมูลาดมูลาดเป็นคลิปถือมีดหรือเปล่าวะนั่นใช่ใช่มูลาดนี่เป็นแบบ ตัวที่บางๆมากเลย ไม่ใช่ดีแบบเป็นตัวที่แบบว่า damage ก็ไม่ไม่มีบางก็บางไอ้เหี้ย อารมณ์อย่างกับที่เขาพูดเลยนะคลิปถือมีด <laughs> เนาะ <coughs> เฮ้ยแต่ว่าเห็นอะไรไปแบบตรงนั้นเฮ้ยมูราด ไม่นะมูราด มูราดเข้ามาชบชบสเลดชบชบสเลดชบผมก็เอาตีเข้าไปเฮ้ยแต่ไม่ได้ ชบแต่วันนี้ผมต้องปล่อยฮะ ถ้าไม่ปล่อยนี่ผมไม่ได้ตัวเย่กับป้อมแตกแน่นอนเลย ก็ตามที่คาดครับป้อมตรงนั้นผมก็แตกไปเป็นที่เรียบร้อยด้วย แล้วก็ด้วยความที่แบบว่าเออแบบอยากได้ป้อมคืนก็เลยไปเอาป้อมเขาคืนมาหนึ่งป้อมแล้วก็ถอยมายาวๆแล้วก็ไปกลางนั่นแหละนะ แล้วหลังจากนั้นก็กลับมาที่ เลนบนเหมือนเดิม ซึ่ง แวนกับ อะไรวะอารับไม่จะเอากูอย่างเดียวเลย แบบว่าเขาจะเอาป้อมแล้วนะ แล้วก็ตรงนี้กำลังคิดคิดไปติดอารมณ์เขาบอกเออจำกูแบบนี้ชบชบสลับชบออกมาได้เออกับตุยไปกันนะเนี่ย แต่ว่ามันก็แลกกับชีวิตเพื่อนผมไปหนึ่งคน ขอบใจได้ที่เสียสละเพื่อเรา รอเรียวเราจะจดจำบทคุณครั้งนี้เอาไว้เปล่าเลยเราเรียวไม่ได้ช่วยกูอะไรเลย เผลอๆเราเรียกไปจะฆ่ากูด้วยซ้ำเราเราเราเรียกแบบตื่นไปไปที่อะไรไม่ฆ่ากูตายด้วย <laughs> แต่ไม่เป็นไรสัตว์เราก็ เธอเป็นโชคร้ายของรอเรียวไปแล้วกัน ขนาดแบบเขาจับผมผมยังไม่ตายเลย ใช่แต่ว่ารอเรียวก็ได้ตุยไปเป็นพิธีเรียบร้อยแล้ว ซึ่งไอสัตว์ตอนนี้มันเกมมันผ่านมาเจ็ดนาทีแล้วกูก็เพิ่งช่วยไปหนึ่งครั้งเอง <laughs> ซึ่งไม่ได้ทำที่อะไรด้วยความที่เราเป็นตัว late game แล้วเนาะ เปล่าเลยสัตว์กูแค่ไม่ ไม่ได้มีบทบาทอะไรเลยนะนะ ก็ด้วยความที่เราเป็นตัว late game ไม่เลยสัตว์ ก็คือแบบว่าเราก็แค่ไม่ไม่เคยมี ก็คือต้นเกมสัตว์กูมันแค่ยังไม่มี damage แต่ว่าแทงของเราเปิดแบบนี้แล้วก็เข้าไปช่วยแต่อารัมจับเราแบบนี้ ไม่เป็นไร ชอบ ฆ่าอารัมได้หรือเปล่าด้วยความที่เราเป็น แต่ว่าตอนนี้ก็เข้าก็เริ่มเข้าสู่ late game ลาก่อนอารัมตายซะ ชิบตายยากจังวะสุดท้ายก็ต่อยด้วย เปล่าสัตว์ไม่ใช่ late game มันเป็นช่วงกลางเกมต่างหากเออน่ะนะแล้วหลังจากนั้นผมก็กลับบ้านไปเติมเลือดแล้วก็มาช่วยเพื่อนนะแล้วก็นัวกันไปเรื่อยๆซึ่งก็แทบจะไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วนอกจากการนัวไปเรื่อยๆนะนะ ซึ่งก็แทบจะไม่ได้มีช็อตเลยนอกจากการไปลัดคลิปเพื่อน <laughs> จนมาถึงช็อตนี้ ทุกคนจงจำช็อตนี้เอาไว้ ผมเลยกด ulti พร้อมกับไอ้ที่เป็นผีเสื้อที่มันอยู่ตรงเลือดตรงนั้นนะแต่ว่าเหมือนว่าผมจะกดช้าไป มันก็เลยแบบ ติด น่ะนะ <laughs> ผมก็เลยตุยเย่ไปแล้วหลังจากที่ผมเกิดมาผมก็ไปช่วยเลนกลางที่ว่าผมก็เกือบตายเหมือนกันแต่ว่าผมก็เคลียร์ creep แล้วก็ แย่งเวทป่าปรับแดงไปแล้วก็กลับมา เติมเลือดแล้วก็มาเคลียร์ creep เลนกลางแล้วก็ไป เลนล่างแล้วก็เคลียร์แล้วก็ดันลง creep แล้วก็ตีป้อม แล้วก็ถอยมาก่อนเพราะว่ามันมีเพนมาแล้วผมก็มา <laughs> เวียดป่าฝั่งตัวเองอีกรอบนึง <laughs> แล้วก็มาตีป้อมตรงนี้ตรงช็อตนี้แล้วก็ผมก็ได้เห็น ฮอนดานี้มันมาสัตว์ ผมก็เลยได้ใช้แบบ skill ดึกปัดไปด้วยความที่ผมมีของโซโล่ทั้งสองชิ้นนี้เพนมันตามกูไม่ทันหรอกเลยสัตว์นะนะ ผมเป็นคนหนึ่งที่แบบเล่นแปลกมากเลยแบบ ของโซโล่สองชิ้นกับดาบสายฟ้าคู่ใจ <laughs> แล้วก็ผมก็มาเคลียร์ creep กลางแล้วก็ขึ้นบนแล้วก็ไปเคลียร์ creep บน แล้วก็ เหมือนว่าเพนเขาจะมา เอาป่าผมซึ่งป่าผมก็น่าจะจนอยู่แหละ <laughs> เพราะว่าเพิ่งโดนโกเวตป่าไปหลายรอบเลยนะ เออแต่ว่าตรงช็อตนี้มันกับจะมีการนัวกันตั้งห้าคนเลยนะฝั่งนั้นมาถึงห้าชุบแล้วว่าเพื่อนผมก็โดนจับผมก็ไม่ไหวแล้วต้องสเปซ โอ้ตาย เกือบหมดนะครับก็ได้ที่สาม ก็เกือบรอนะ อย่างน้อยก็ไม่ติด <laughs> นี่แหละครับเหตุผลที่ผมเอาไอ้ผีเสื้อนั้นมา <laughs> ที่มันเป็นรูปผีเสื้อนั่นนะเออ คือมันความสามารถของมันก็คือสามารถล้างล้างสถานะได้ทุกสถานะยกเว้นจับของอเลเตอร์กับ ไม่ได้มันยกเว้นไอ้ที่เป็นไอ้จับจับอะ ที่เป็นจับของอเลเตอร์จับของอารัมหรือเปล่า น่าจะนะ ผมก็ไม่ได้อ่านเยอะนะแต่ก็ประมาณนี้แหละเท่าที่ผมจำได้นะผมไม่รู้เขาอัปเดตเขาแบบมีการปรับอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะ น่าจะประมาณนี้แหละมั้ง แล้วก็ ถ้าเกิดแบบว่าเป็นไฮ ที่ผมเล่นไฮยาเตะแบบถ้าเกิดถึง late game ผมก็จะขายรองเท้าทิ้งนะ ไม่ซื้อรองเท้า เปลี่ยนเป็นเคียวเนี่ยนะไม่เป็นเคียวถามว่าทำไมเป็นเคียวถึงไม่เป็นตายเกิดแบบเป็นเคียวเนี่ยเวลาแบบ ใช้ ulti รูดไปใช่ไหมแล้วแบบว่าเออแบบ เราจะตายแล้วแบบเหลือเลือดนิดเดียวเนี่ยเราก็แบบ ติดเคียวอย่างเนี้ยเราก็จะได้ต่อยวินึงอย่างเนี้ยแต่ว่าตรงนั้นเหมือนเขาจะว่าเยอะเกินไปผมไม่กล้าไปเคลียร์คนเดียว แต่ว่าแทงผมเหมือนเขาจะมาเติมผมอยู่นะ ผมก็ได้ทำการเปิดอารัมไปดึกสเต็ปเห็นไหมล่ะโซโร <laughs> อารัมแบบเดินไม่ไหวเลย ซึ่งของเซตนี้คือแบบผมไปเจอจากไอ้อะไรไม่รู้ นะแต่ว่าเพื่อนผมบอกถอยไปก่อน คือมันเป็นขวานโซโลกับไอ้ที่เป็นเสื้อ เสื้อสีฟ้านั่นนะไม่รู้มันเรียกชื่ออะไร รู้จักแต่ขวานที่เป็น ขวานโซโลกับไอ้เสื้อสีฟ้าเออนั่นนะสองชิ้นนี้อยู่ด้วยกันผมไม่โคตรโซโลเลยสัตว์ฮายาปุเนี่ย <laughs> เดี๋ยวกูกูเล่นมาแล้วสัตว์เออคือแบบว่าแบบ ตอนนั้นคือผมไปเล่นมาหลอดแล้วแบบเจอฮายาเตะที่แบบว่าเป็นออกของโซโลสองชิ้นเฮียแม่งเดินไม่ได้สัตว์มาหลอดแม่งเดินช้าอยู่แล้วไปเจอของโซโลสองชิ้นแม่งเดินยากกว่าเดิมอีก นั่นแหละนะ ซึ่งด้วยความที่ไม่มีรองเท้าก็จะเดินช้าๆนะ แต่ว่า นี่แหละครับเหตุผลที่ผมออกดาบสายฟ้าเพื่อแต่ว่าเพื่อนโดนจับแบบนี้ก็ต้อง <laughs> อันตีเข้าไปก็จะโหดแต่ว่าโดนแวน สตันแต่ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเขาก็ตัวเย่ไปหนึ่งละตัวเย่ไปสองโอ้ แทงของเรานี่โหดจัดเลย ก็สาเหตุที่ผมออกดาบสายฟ้าใช่ไหมคือแบบกูอยากให้มันมีสาม damage อะก็คือแบบมันมี damage ปกติเป็น damage อะไรสีแดงใช่ไหมแล้วก็มี damage เวทจากดาบสายฟ้าแล้วก็มีตัวมันก็แบบปกติก็ติดแค่ขาแล้วใช่ไหมเออเนี่ยนะ ซึ่งด้วยความเอ้ยแต่ว่าตรงนี้แบบเพจมาแล้วแบบแบบอะไรแบบติดผมไม่รอดแท้ ก็คือแบบว่าเออ เมื่อกี้ผมลนอ่ะผมไม่รู้ต้องไปไหนเพราะว่าแบบเพจมันดักหลังไง แต่ว่าแทงแทงผมแบบแก้แค้นแต่แบบแก้แค้นได้ไม่ได้แทงแบบขอโทษนะพี่ ขอโทษนะ carry เราแก้แค้นได้ได้ไม่ได้ ก็คือแบบเฮ้ยมันเขียวกูไปแบบมันไม่ใช่ช็อตแบบนี้ดีว่าเออน่ะนะแต่ว่าช่างมันไปเถอะนะ แต่ว่าตรงนี้แบบว่าเหมือนเขาจะเอาแล้วแบบลาก่อน นั่นแหละนะซึ่งผมก็ลาดเพื่อนไปหนึ่ง step เพื่อนแบบวิลา <laughs> กูไปตีตั้งนานแล้วแบบมึงก็มาลาดกู ซึ่งแบบว่าตอนนี้ก็ผ่านไปมันผ่านสิบห้านาทีแรกไปแล้วนะแบบคลิปนี้มันเคลียร์ยากชิบหายเลยแบบคลิปนี้ค่อนถึงไอ้ช็อตเออ แต่ตอนนี้ผมก็ได้ออกไตเกิดแล้วนะเพราะว่าตอนนี้เคียวผมก็กำลังอยู่ในช่วง cooldown อยู่เนี่ยนะ ซึ่ง <laughs> ผมก็กลับไปเติมเลือดก่อนเพราะว่า เพราะว่าอะไรไม่รู้สัตว์กูจำไม่ได้เหมือนกันว่าตอนนั้นกูคิดอะไรอยู่ กันนะแต่ว่าตรงนี้มีการนัวกันเกิดขึ้นผมก็ไม่ผมก็อัติเข้าไปชอบเปิดอะไรอุ้ยเกือบตาย นั่นนะมันไม่ได้ติดเคียวแต่ว่าตรงนั้นบุลาด <laughs> ไม่เป็นไรผมมีไตเกิดอยู่ เกิดมาใหม่ นั่นแหละแล้วก็ขายไตเกิดเฮ้ยแต่ว่าโอ้บุหลาดมึงจะเอาอีกเหรอสัก นั่นแหละนะก็อย่างกับที่ทุกคนเห็นเลย ตอนนี้บุหลาดก็กลายเป็นคลิปถือมีดไปแล้ว <laughs> เสียใจยังไม่ คือแบบเลือดกูก็เมื่อกี้มึงก็เห็นที่แบบแบบโคตรน้อยเลยแต่แบบบุหลาดอันตีใส่กูมันไม่ไม่เข้าไอ้สัตว์ คือแบบ ไม่ได้ออกแทงนะ ก็ไอสัตว์ฮายาเตะออกแทงบ้าอะไรสัตว์คือฮายาเตะเป็นตัว damage เนี่ย คือแบบ damage ล้วนนะเนี่ยไม่ใช่เลยมันก็มีของโซโลอยู่สองชิ้นเนี่ยเป็นนับเป็นแท้งหรือเปล่าวะ ไม่รู้ดิ แต่มันก็ยังมีเกาะสองชิ้นเนาะใช่ไหมขวานโซโลมันก็เพิ่ม อะไรเพิ่มเลือดเพิ่มเกาะอยู่หรือเปล่าใช่มันก็เพิ่มอยู่นิดนึงเนี่ยนะแต่ตอนมันจะไม่ได้เพิ่มเยอะก็ตามเลยนะ แต่ว่าตรงนี้จะเอายังไง เฮ้ยเฮ้ยแต่ว่าพูดไปผมก็แบกเหมือนกันนะเนี่ยแบบว่าเก็บไปเก้าคิวแล้วอะ คือแบบ แบบรู้สึกว่าเราแบกมากเลยนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ตาม step ไปฟาร์มเหมือนเดิมต่อให้ของตันแต่กูก็ยังอยากจะฟาร์มเนี่ยก็คือการเคลียร์ creep ไปเรื่อยๆนะนะ แต่ว่าแล้วก็ฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยเคลียร์ creep ไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ห้าวนะใช่แล้วก็เคลียร์ creep ไปเรื่อยแต่ว่าเหมือน เหมือนเลนกลางจะมีประเด็นเกิดขึ้นอารัมเข้ามาแบบนี้ แล้วก็รู้สึกว่าช็อตนี้ ไม่สิแบบมึงเห็นอารัมไหมแบบเดินไม่ได้เลย <laughs> เจอโซโลไปหนึ่ง step เออโซโลโซโล อารัมแบบเออเลือดกูจะหมดหลอดแล้ว <laughs> ถอยก่อนดีกว่าอารัม เจ็บเจ็บ เจอ จะตาย แล้วแบบเห็นอารัมจะตายแบบนี้ก็ต้องเข้าสิจับจุ๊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 บแล้วตีใส่ลาก่อนอารัม อารัมตัวเย่ไป แล้วก็หลังจากนั้นก็มาเคลียร์คลิปต่อ <laughs> คือแบบว่าอารัมนี่เป็นเป็นตัวที่แบบว่า ไม่สิปกติแท้งมันก็ต้องแพ้ตัวที่แบบอย่างฮายาเตะอยู่หรือเปล่าวะสัส ก็คือถ้าเกิดเจอฮายาเตะนะผมผมที่ผมเล่นมาแล้วผมรู้สึกว่า คือสู้ไม่ไหวก็จะเป็นเออตัวอะไรวะ ตัวที่มี stun ตัวที่แบบว่ามี damage แรงๆเนี่ยอย่างเช่นเกลเดอร์เนี่ยไอ้เหี้ยกูแบบ เกลเดอร์หนึ่งหนึ่งไม่ไม่ไม่ไหวด้วยเหลือกูกากเองวะสัตว์ <laughs> ไม่เลยพูดจะบอกอยู่ที่ step ไอ้เหี้ยเกลเดอร์ไม่ถ้าเกิดหนึ่งหนึ่งไม่อย่างเถื่อนไอ้สัตว์ถ้าเกิดไม่ไม่ใช่ตัว true damage ไปสู้นะแบบ ถ้าเกิดไม่ใช่แบบกับตัวอะไรวะไม่รู้ดิ ปกติเล่นเกลเดอร์ก็ ไม่รู้เฮ้ยแต่ว่ามูลาด นั่น ulti ได้เหรอ ทำไม ulti นายกับ ulti เรานี่มันต่างกันเหลือเกิน คือ ulti เรานี่แบบมาแต่แทงเลือดยังไหลกับน้ำเลยแต่ ulti ได้นี่เป็น carry ก็ไปตีไม่ไปเข้าเห็นไหมโอ้โห เรานี่แบบ <laughs> ช้ำใจแทนได้เหลือเกินแต่มูลาดติด stun ไม่เหมือนน้ำจืด เวลาไปสเต็ปเฮ้ยแต่เวลาจะทำกูเวลา เวลาโคตรใจร้ายไอ้สัตว์เอ้ย เวลามันจะฆ่ากูอย่างเดียวเลยแบบเห็นกูบินได้เกิดแต่ไม่ได้ก็จะก็ใช่กูเลย เฮ้ยหลังจากที่เราดูเลือดจะคลิปเสร็จแล้วเราก็ คงต้องไปจบบ้าได้สินะเพราะว่า ฝั่งนั้นตายไปตั้งสี่คนแล้วเลเวลตัวเดียวแบบนี้ลาก่อนนะนะ ตอนนี้เราก็สิบสองคิวแล้วนี่เบียกมากเลยแล้วก็จบปั๊มแล้วก็คลิปนี้ทำมาเพื่ออะไรไม่รู้กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะ บายครับเจอกันใหม่คลิปหน้า